สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเนี่ยยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้อาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมมาอัปเดตตอนกันซะมืดเลยทุกทีจะอัปเดตตอนเช้านะครับ เพราะว่าพอดีเมื่อวานเนี่ยแฟนผม admit อยู่โรงพยาบาลก็เลยวันนี้เพิ่งได้กลับจากโรงพยาบาลมานะก็เลยเพิ่งจะมีเวลาก็เลยเดี๋ยวมาอัปเดตกันก่อน จริงๆตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าอืมเดี๋ยวขอพักสักวันหนึ่งก็เลยเดี๋ยวลงเป็นวิดีโอแทนให้แล้วกันเนาะอ่ะมาดูในภาพรวมกันดีกว่านะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับเปิดสัปดาห์มาได้เนาะทองคำมีการ rebound ปิดบวกขึ้นมาได้ในช่วงต้นสัปดาห์แปลว่า ภาพรวมระยะสั้นถือว่าโอเคอะยังพอยังพอมีลุ้นในเรื่องของการอ่า ลุ้นในเรื่องของการฟอร์มตัวปรับฐานตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะเพราะว่ามันมี gap โซนแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะครับที่เป็นที่เป็นโซนแนวรับใหญ่นะครับแล้วก็ผมมาเฉลี่ยร่วมกับโซนแนวรับร่วมในระยะสั้นนะครับที่มันเคยฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่ช่วงก่อนที่มันจะปรับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ย่นระยะมาประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ถึงประมาณ หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด นะครับซึ่งศุกร์ที่แล้วเนี่ยมันมีการปิดส่งท้ายสัปดาห์ไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยยังเป็นลักษณะของการปิดลบต่อเนื่องกัน สาม สัปดาห์ติดในฝั่งของ Time Frame Week นะครับก็โดยรวมเนี่ยนะครับการปิดส่งท้ายในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นการปิดส่งท้ายด้วยภาพรวมที่ติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum แล้วก็ระยะสั้นยังไม่มีการปรับฐานให้เห็นเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยมีการเทขายลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เพิ่งจะมีต้นสัปดาห์เนี่ยที่เพิ่งจะเริ่ม rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ก็ volume ที่ rebound ขึ้นมายังดูค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยมี volume มากพอสมควรแบบมีนัยยะสักเท่าไหร่นะแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในระยะสั้นเพราะว่ามันมีการ rebound ตรงบริเวณแนวรับพอดีนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นในเรื่องของการปรับฐาน นะครับทีนี้ จริงๆถ้าวันนี้เขาสามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปปิดบวกต่อเนื่องได้นะครับก็น่าจะเป็นการเสริม volume กันระหว่างวันนี้กับการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานทำให้ภาพรวมมีโอกาสที่จะทยอยปรับปรับตัวขึ้นไปต่อได้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าวันนี้ยังปิดเป็นพักตัวแบบนี้นะครับผมมองว่าการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยยังต้องระวังว่าเป็นอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นมาจากโซนแนวรับแล้วก็เป็นแค่อ่า volume ที่เข้ามาในระยะสั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้ปิดพักตัวไปว่าอ่าแรงแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานเนี่ยมันเริ่มแผ่วเพราะว่าถ้าไม่แผ่วถ้าว่าถ้าว่ากันตามจริงถ้า volume เมื่อวานที่เข้ามามันมีนัยยะวันนี้จะต้องปิดบวกต่อเนื่องได้นะครับแต่ถ้ามันเริ่มปิดเป็นพักตัวเงี้ยอ่าแปลว่าเริ่มแผ่วแล้วพรุ่งนี้อาจจะต้องรอดูความชัดเจนอีกวันหนึ่งก็ค่อนข้างสอดคล้องกับในช่วงบทวิเคราะห์ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่บอกว่า week นี้ผมมองว่าเป็น week ที่ต้องอรอดูความชัดเจนอาจจะเป็นในช่วงของการ wait and see นะครับก็คือรอดูความชัดเจนว่าเฮ้ยมันหลังจากเทขายมาหนักๆเนี่ยจะเริ่มปรับฐานได้ไหมหรือว่าจะลงต่อนะครับเราจะได้วางแผนการเล่นถูก ทีนี้เดี๋ยวไปเจาะดูในภาพรวมระยะสั้นหน่อยนะครับ ในส่วนของระยะสั้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีลักษณะของการ sideway ออกข้าง อันนี้ดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะ เริ่มมีการ sideway ออกข้างเป็นลักษณะของการพักตัวในช่วงต้นสัปดาห์หลังจากที่มีการเทขายลงมาอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็การพักตัวตรงนี้จะมีกรอบสวิงนะ ผมให้กรอบสวิงก็จะเป็นกรอบ โซนแนวรับตรงนี้พอดีเลยนะครับเขาทำกรอบแนวต้านเฉลี่ยไว้เนี่ยประมาณ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะ แล้วก็แล้วก็ rebound เฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ตรงบริเวณแนวรับนะ ผมให้ก็เนี่ยแหละไม่เกินหนึ่งไม่เกินไม่ควรหลุด หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นอ่าตรงนี้เราจะยังเห็นว่ามันมันยังเป็นลักษณะของการ sideway ออกข้าง ไปอยู่ โดยที่ยังไม่มีการเบรกกรอบพักตัวในในช่วงระยะสั้นที่ผ่านมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังว่ามันอาจจะเป็นพักตัวแล้วลงต่อตามโมเมนตัมหลักที่เป็น bearish momentum อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยผมยังให้ระวังในเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อได้ก่อนเนาะจนจนกว่ามันจะมีการ sideway ทำฐานแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการเบรกกรอบกรอบพักตัวในระยะสั้นเนี่ยขึ้นไป อันนั้นผมจะมองว่าเริ่มมีโอกาสที่จะมองว่าตรงนี้เป็นชุดปรับฐานแล้วจะเริ่มฟอร์มตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนที่ประมาณอ่าหนึ่งพัน แปดร้อยเดี๋ยวนะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด นะครับ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ซึ่งโซนนี้นะครับ โซนนี้มันเคยเป็นโซนแนวรับมาก่อนนะ แต่ว่ามันกลายมาเป็นแนวต้านเนื่องจากมีการเบรกหลุดลงมานะครับทำให้แนวต้านเดิมที่เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ขยับลงมานะครับ ตอนนี้ตอนนี้ในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยแนวต้านขยับลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะ ซึ่งเป็นแนวรับก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า rebound ถ้ามีการเบรกกรอบพักตัวขึ้นมาได้นะครับ ก็มีโอกาสได้ลุ้นขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านตรงนี้อีกที แล้วก็ต้องต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะ อาจจะยังไม่มองในภาพใหญ่นะครับ ก็ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะมีการย่อลงมาทดสอบแนวรับได้อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเบรกได้ก็จะก็จะดึง potential กลับไปในฝั่งของอ่า bullish momentum มากขึ้นในระยะสั้นก็จะได้กลับได้กลับขึ้นไปลุ้นทดสอบแนวต้านสำคัญในภาพใหญ่อีกรอบหนึ่งแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ข้างบนยังไม่ต้องไปมองมันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ลำดับแรกก็คือเดี๋ยวโฟกัสที่กรอบพักตัวตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามัน sideway ทำฐานแล้วเบรกขึ้นไปได้ เราค่อยขยับ step มามองตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแผนการเล่นนะครับ ถ้ามันยังเริ่มทำฐานไปได้ ผมแนะนำว่า อาอาจจะตรงนี้ยังไม่แนะนำให้ sell นะนะครับ ถ้าจะ sell แนะนำว่ารอหลุดเบรกไปต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ อาจจะหาจังหวะเล่น follow sell ได้ แล้วก็เป้าถัดไปในภาพใหญ่น่าจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่ง เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นจุด low เดิมก่อนหน้าที่มันมีการ correction ลงมาในภาพใหญ่ เนี่ยเนี่ยคืออยู่แถวๆเนี้ยนะครับ พันแปด พันหกแปดสิบ ประมาณนั้นนะครับ ในกรณี break break เบรกอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ลงมานะ ก็จะมีจะมีระยะทำกำไรให้เล่นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับ โดยรวมตอนนี้มันเป็นลักษณะของการฟอร์มตัวตรงบริเวณฐานแนวรับอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเล่นจังหวะ sell ตรงเนี้ยอาจจะเจอจังหวะเด้งสวนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน ถ้าเขาเริ่มเบรกกับเริ่มตรงนี้อาจจะอ่าเริ่มเริ่มแบ่งไม้เข้าซื้อก่อนก็ได้นะ เข้าในฝั่ง buy ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะปรับลด position size ลงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ภาพรวมในหนึ่งใน time frame ระยะกลางเนี่ยใน time frame หนึ่งวันเนี่ยยังดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ในเรื่องของการ rebound นะนะครับ ก็ เอส แอล ผมแนะนำว่า เอส แอล ประมาณต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด นิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าหลุดเราจะได้cut loss ออกไปเลย แล้วก็ หาจังหวะเล่น sell แทนนะครับ ก็ตรงนี้ อาร์ อาร์ พอพอได้ลุ้นอยู่นะครับ อาร์ อาร์ ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ก็ อ่า เนี่ยครับหรือหรือนะครับถ้าถ้าไม่รีบนะ ถ้าไม่รีบรอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก่อนก็ได้ ถ้าวันนี้เขาปิดเป็นลักษณะพักตัวแบบนี้นะครับ ก็ ต้องรอลุ้นให้พรุ่งนี้ปิดบวกขึ้นมา เพื่อที่จะเคลียร์สัญญาณแรงขายในระยะสั้นที่เข้ามาของวันนี้ทิ้งไปนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ปิดบวกได้นะครับ ก็มองว่าจะมีโอกาสที่จะได้ลุ้นกลับขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับ แต่ถ้าวันนี้ปิดเป็นพักตัวแล้วพรุ่งนี้ปิดลบนะครับ แปลว่าระยะสั้นยังปรับฐานไม่ได้เลยนะครับ มันจะเป็นการเคลียร์ volume ในการปรับฐานทิ้ง แล้วก็ต้องลุ้นในการฟอร์มตัวสะสมแรงใหม่นะครับ หรือถ้าวันนี้เขาปิดลงมาเป็นลบเต็มๆแท่งก็มุมมองเดียวกันนะครับ กับเมื่อกี้ก็คือยังปรับฐานไม่ได้นะครับ ยังต้องรอสะสม volume ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเข้า buy เลยตอนนี้นะครับ แล้ววันนี้มีการปิดลงไปเต็มแท่งแนะนำว่าให้cut loss ออกไปเลยก็ได้ ไม่ต้องรอให้ไปชน เอส แอล นะครับ เพราะว่าภาพรวมมันยังดูไม่ดี แล้วก็ รอรอลุ้นการปรับฐานใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะหรือถ้าให้ชัวร์ก็คือพรุ่งนี้ปิดบวกได้ค่อยหาจังหวะเล่น แล้วก็อาจจะตัวจุดเข้าอาจจะห่างจากจากแนวรับไปนิดนึง เราก็ลดลด lot size ลงนะครับ เพื่อที่จะอ่าอ่าเพิ่มอ่า เพิ่มเพื่อที่จะได้แบกความเสี่ยงได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองคำนวณดูตามต้นทุนเรานะ อย่าอย่าไป overtrade นะ นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะ โดยรวมนะครับ โดยรวมเดี๋ยวสรุปภาพรวมกันนะครับสำหรับทองคำเนี่ยผมก็ยัง มองว่าระยะสั้นเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มมีสัญญาณที่บ่งบอกว่ามี volume เข้ามาดันบริเวณ เข้ามาดันราคาไว้ตรงบริเวณโซนแนวรับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งไม่ควรหลุดไปต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน แต่ว่ากลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเริ่มมีแรงขายทยอยเข้ามา เริ่มบ่งบอกว่า volume แรงในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานเริ่มแผ่วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูจากโมเมนตัมหลักๆ ที่มันเทขายลงมาเนี่ย ก็แปลว่าราคาเนี่ยยังคงติดอยู่ในฝั่งของโมเมนตัมที่เป็นขาอ่า bearish momentum อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ volume ในฝั่งแรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวานเริ่มแผ่วให้ระวังเรื่องการปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่าอยู่นะครับ ก็ยังต้องระวังอยู่นิดนึงนะ ต้องระวังอยู่นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับรอดูกันไปถ้าไม่หลุดไปต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ขึ้นไปได้ผมมองว่าก็จะเริ่มมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นภาพรวมทองคำประจำวันนี้ประจำคืนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้กลางคืนก็จะมีไลฟ์ช่วงสองทุ่มเหมือนเดิมที่หน้าเพจกับใน YouTube นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ